ลายในเรื่องของการหากไม่สำเร็จเอ่อน่าจะ
ก็น่า ก็น่าเสียใจอะนะลูกเพราะว่า
ถอนตัวครับครับ
สัมพันธภาพกับประเทศเพื่อนบ้านไม่ใช่สร้างกันง่ายๆเราสร้างกันมาตั้ง
ครับ
ยี่สิบสิบปีตั้งแต่หลังสงครามเย็นนะจนกระทั่งมีความผูกพันมีความอะไรอะไรต่างๆกันถ้ามีปัญหาก็น่าจะ หาวิธีที่จะแก้ไขปัญหาโดยสันติวิธีอย่าไปใช้ความรุนแรงกันเลย
มองมองว่าควรรัฐบาลกับเขมรเองควรจะมีการปรึกษาหารือเพื่อจะหาข้อยุติเรื่องเขตทับแดนตรงนี้ก่อนป่ะคะก่อนที่จะขึ้นเป็นมรดก
คืออะไรก็ได้หรอกอะไรก็ได้เราเราอย่าไปพูดว่าสิ่งที่ท่านกำลังทำ ในในในประเด็นของปัญหาผิดหรือถูกอย่าไปพูดลูก
ค่ะ
เรื่องนี้สำคัญมากนะครับมันจะมีผลกระทบต่อผลประโยชน์ของชาติเราพูดแต่เพียงว่าเมื่อจะคิดจะทำอะไร ควรจะใช้ สันติวิธีควรจะใช้ การนั่งพูดจากัน ให้มากที่สุดที่จะมากได้
หมายถึงว่าเราต้องคุยกับเขมรก่อนใช่ไหมคะในเรื่องของเขตทับซ้อนตรงนี้ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนที่ขึ้น
ก็ควรควรจะอย่างนั้นลูกมันมีกรรมการมีอะไรอะไรต่างๆเยอะแยะเขาไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆไม่ได้ทำอะไรกันเขาสร้างกันมานานแล้วนะลูก
ท่านมองว่าแนว
นะครับท่านฮอนำฮงเนี่ยมีท่าทีค่อนข้างแข็งกร้าวไทยควรจะดำเนินการยังไง
มันก็ธรรมดาก็การเจรจาเพื่อผลประโยชน์ของแผ่นดินมันก็กล้าวนั่นน่ะใครจะไปยกมือไหว้เอาไหว้ไหว้เขาแล้วเจรจาไปไหว้เขาเจรจาไปมันไม่มีหรอก
มองว่าทางออกที่ดีที่สุดสำหรับ
เนาะมันเรื่องธรรมดา
มองว่าทางออก
มองเรื่องธรรมดา
ทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
สันติวิธี
ค่ะโดยการ
อะไรก็ได้
โดยการ
นั่งคุยกัน
ค่ะ
นั่งคุยกันเท่านั้นนะ ความเป็นจริงก็มีกรรมการอยู่แล้วทุกทุกรูปแบบทุกเรื่องคุณ
อ่า
นะฮะ
ถ้าว่าท่านท่านดึงนักธุรกิจจากจีนมาใช่ไหมครับ